ต้องออกกองแล้วนะครับทุกคนเพราะเดี๋ยวไม่ทันแล้วนัดกับกองไว้6 โมงเช้านะครับจะไม่ทันแล้วครับ
บ๊ายบาย
วันนี้รู้สึกเหมือนคิวแรกจะไม่มีคิวของใหญ่นะคะ ยังไงก่อน
<laughs> ผมโดนลากมา
ก็คือเล่นเหมือนแต่ที่พี่บอกก็คือ
ขาหักแล้วก็ตัดขา
เลยเหรอ
เช้าแล้วครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:10 นะครับตื่นเต้นอะเช้าแล้วไปปะเนี่ย
เออ
ไปเปล่า
ไปได้
ต้องออกกองแล้วนะครับทุกคนเพราะเดี๋ยวไม่ทันแล้วนัดกับกองไว้6 โมงเช้านะครับจะไม่ทันแล้วครับไปไม่ทันแล้ว
ต้องให้อาหารก่อน
โอ้โห แล้วไปเปล่าเดี๋ยวพูดดิ
โอ้ยตื่นมาขนาดนี้
โอ้โห
แต่เช้าเป็นบ้า
โอเค ไปเร็วไปแล้วครับทุกคนไว้เจอกันที่กองครับตื่นเต้นจะไม่ทันแล้ว
บ๊ายบาย โอ้ยคิดถึงเหรอคิดถึงเหรอโอ้ยสวยมากเห็นกล้องปุ๊บโชว์ใหญ่เลยโอ้โห
ไม่เคยต้องตื่นมาเจอแสงอะไรแบบนี้เลยตอนเช้านะครับทุกคนตอนนี้เป็นเวลา 5:44 แล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับพี่เฟิร์สนะครับผู้บริหาร StarHunter แล้วก็ <laughs> แล้วก็เป็นคนดูแลมอสกับพี่แบงค์ด้วยนะครับวันนี้คนนี้ก็จะพาเราไปที่กองถ่ายนะครับด้วยรถไฟเหาะคันหนึ่งนะฮะก็ต้องรีบไปแล้วทุกคนเดี๋ยวจะโดนดุนะครับตอนนี้เราก็ถึงกองถ่ายแล้วนะครับทุกคนนี้ก็จะเป็นชุมชนกองถ่ายของเรานะครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณบิ๊กสวัสดีครับอันนี้คือ AR คนสวยของเรานะครับ
ยังไงคะทำไมมานี่เลยมากับใครเนี่ย
ก็พอดีว่านั่งรถไฟเหาะมา โอเค
ไวกว่าฉันอีกงงมาก
โอเคครับทุกคน
ตื่นเต้นไหมคะคิวแรกวันนี้คุณมังกร
ตื่นเต้นมากครับ
ยังไงบ้างซ้อมบทมาดีหรือยัง
อ๋อมีแต่วิ่งทำไม
เอ้า
วิ่งอย่างเดียว
วิ่งอย่างเดียวเลยวันนี้กล่าววิ่งเต็มที่นะคะ
แน่นอนฮะ
โอเคเดี๋ยวเจอกันจ้า
เจอกันครับ
นี่
เป็นดูเรียนนะฮะลูกจิ๋ว
แล้วก็มีอีกนะ
มีโรตีสายไหม
นี่นะครับเราเอามาฝากพี่ๆในกองคือไหวไหมเนี่ย
ไหวขอวางก่อนนะครับ
อุ้ยมีกาแฟด้วย เดินไปเลยรีบลงมาเลย
เดี๋ยวลงไปเลยค่ะแล้ววันนี้รู้สึกเหมือนคิวแรกจะไม่มีคิวของใหญ่นะคะ ยังไงก่อน
ผมโดนลากมา
ทำไมใหญ่มาเขาไม่ได้นะ social distance นะคะ
social distance หรอ
วันนี้เธอก็เป็นผู้ช่วยแล้วกันดูแลเขาแทนฉันเลยนะคุณใหญ่อะ
กำเอามะม่วงมาฝากนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ส่วนทุเรียนไม่แน่ใจว่าลูกไหนสุกไม่สุกไงฝากดูให้หน่อยนะ
นี่ไม่เป็นไรเรามีมือเชี่ยวชาญทุเรียนเดี๋ยวให้พี่จัดการ
ตอนนี้นะครับเราก็ถึงที่กองแล้วเป็นเวลา6 โมงตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
จริงเราไม่เลทนะครับทุกคน
วันนี้เราก็จะมาดูว่าออกกองวันแรกของมอสเนี่ยจะเป็นอย่างไรแล้วก็จะบูดไหม
ซึ่งจะพูดเป็นการออกกองครั้งแรกไม่ได้เพราะว่าเราเคยออกกองตอนอยู่
ครั้งแรกเลยนะเป็นครั้งแรกอันนั้นไม่นับอันนั้น
pilot นับแล้วแต่ว่าอันนี้นับเป็นว่า
อันนั้นยัง ไม่รู้เรื่องยังไม่รู้ต้องทำอะไรตอนนี้งงๆแต่งตัวตรงไหนอะยังงงอยู่เลยตอนนี้ห้ามงงแล้ว
ไม่ตอนนั้นคือยังงงว่าออกกองนี้ยังไงอะทำอะไรอะยังตลกอยู่เลย
เพราะฉะนั้นอันนี้คือออกกองจริงจังครั้งแรกก็ได้จะเสร็จกี่โมงแล้วก็วันนี้ภาพรวมจะเป็นยังไงบ้างก็เดี๋ยวผมก็ถ่ายตอนที่ถ่ายได้เวลาเช้าพูดไม่รู้เรื่อง
ไปกินข้าวกันนะครับทุกคน
โอเควันนี้ก็ถือว่ามากินข้าวกองฟรีแล้วกันผม
ก็วันนี้นะครับมอสมีข้าวชากับพี่นนท์นะครับก็คือเจ้านายของเราในเรื่องเองคือคุณรัฐนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> เป็นยังไงพี่นนท์วันนี้
ตื่นเต้นนะฮะ
ตื่นเต้นออกกองครั้งแรกอีกสู้ไปด้วยกันนะครับ <laughs> ตอนนี้นะครับทุกคนก่อนที่เราจะไปถ่ายทำหรือไปทำอะไรต่างๆก็ต้องมาขอพรแล้วก็มาไหว้เจ้าที่เจ้าทางด้วยนะครับก็ผู้บริหารนะครับนักแสดงนะครับ ไม่ได้มาถ่ายนะครับแต่ว่ามาเฝ้านะครับกลัวว่าจะแสดงไม่ได้นะฮะแต่เรามันเก่งอยู่แล้วไง
ก็ทำการสวอปเรียบร้อย นี่อาหารเช้าวันนี้นะครับ
ตอนนี้เราก็กำลังมาแต่งหน้าแต่งตัวนะครับที่ห้องสไตลิสต์นะครับทุกคน
เป็นไงบ้าง
ถึงพี่ถึงขิงนะ
ทำอะไรมาเมื่อกี้ไปทำอะไร
เมื่อกี้ทำอะไรมา
ก็แค่เดินขำๆครับ
เดินขำพุ่มกับบีบบ้างไงนะ
ขอเดินที่หล่อที่สุด
เมื่อกี้หล่อแล้วเหรอ
คือเราว่าเอ้ยเดี๋ยวหล่อมันจะไม่ continue ไง
อ๋อ
ตะกี้ยังตลกอยู่เลยอะไรเงี้ยก็เลยทำให้ตลกขำ
ๆฮะพูดอะไร
มันคือความสามารถพิเศษ
คือ
ไม่ไหวแล้วเหนื่อย <laughs> ทำเลย
เอ้ย
สวัสดีครับผม
อันนี้อะไรอ่ะ
ฝากเสื้อก่อนครับผมฝากเสื้อก่อนก็ได้นะคะ
นี่นะครับ ซีนต่อไปคือซีนอะไร
ซีนคนเก่ง
คนเก่งคืออะไร
ทำเป็นเก่งเฉยๆแบบ
อ๋อให้ชื่อซีนว่าเป็นซีนคนเก่งเหรอ
ใช่ หลังจากที่เราถ่ายกันอยู่นะครับก็มีคน เราบอกว่าเดี๋ยวมาดูแลเดี๋ยวมาคอยถ่ายมอสแล้วกันโอเค ทุกคนเห็นนะครับตลอดไป
ก็คือเล่น แต่ที่พี่บอกก็คือ ที่บอกเมื่อกี้พี่บอกว่า ตรงไหนเราลองไปดู
วอดิครับ
เป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าชิล
ชิลเหรอ
เพราะรู้สึกว่ายังสนุกอยู่อ่ะมันไม่มีซีนที่ยาก เกินที่จะทำได้อะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
คิวต่อๆไปอาจจะมีสิ่งที่แบบดราม่าหรือยากขึ้นก็อาจจะเครียดแต่อันนี้ก็ชิวๆครับ
โอเคสู้ๆนะ ไปกินข้าวกัน
แต่ว่าอนาคตนี้ก็อาจจะมีสิ่งที่ดราม่าแล้วก็อาจจะกดดันอะไรเงี้ย
คุณเขากำลังสัมภาษณ์อยู่นะครับ
ตัวเองทำแบบนี้เลยนะก็เป็นการออกกองครั้งแรกก็มาลองผิดลองถูกก่อนตอนนี้ก็ยังมีทำช่องท่องเที่ยวอยู่นะครับว่าชื่อช่องว่าม่องเบี้ยวนะครับทำกับพี่แบงค์นะครับผม พิมพ์ไปที่ YouTube นะครับว่าม่องเบี้ยวนะครับก็จะเจอแล้วก็ Instagram นะครับ Moslhong แล้วก็ม่องเบี้ยวครับ
ทุกคนจะบอกว่าตอนนี้นะครับมอสก็กำลังแต่งตัวอยู่เพื่อที่จะเข้าซีน ซึ่งผมก็ นั่งรอนี่เป็นเวลา 4:30เอาจริงการที่มากองแล้วไม่ได้ทำอะไรเลยแอบน่าเบื่อเหมือนกัน เพราะว่าเขาต้องเปลี่ยนชุดเปลี่ยนผมเปลี่ยนอะไรเงี้ยแล้วเราก็นั่งรอแอบเปื่อยเหมือนกันเนาะ เขาก็สัมภาษณ์เอิงเอยกันตามอสก็อ่านบทนะเนี่ย ทำการบ้าน
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับอีฟค่ะอีฟไอวลินนะคะฝากกดติดตามช่องอีฟด้วยนะคะ อ้าวเจ้าของช่องอยู่นี่ ตายแล้วเอาแล้วก็ไม่โฟกัสอ่ะ
คุยกับพี่อีฟก่อนนี้ เร็ว เป็นไงวันนี้ครับพี่อีฟ
วันนี้นะคะทำงานเหนื่อยมาก
ยังไม่ได้ทำ
เอาเหรอ วันนี้ถ่ายไปแล้ว20ซีนค่ะทุกคนยังอีกเหรอ
วันนี้มาเข้าบทกับพี่อีฟนะครับชื่อว่าอาโจนะครับตอนนี้สวยมากวันนี้เป็นที่รหัสของมอสเองนะครับที่สนิทกันมากๆในบทละครแต่จริงเราก็สนิทกันนะทุกคนเจอกันทุกวัน
เมื่อยแขนมากเลยค่ะตอนนี้ต้องขอปิดช่องไปก่อนนะคะ
ไม่ใช่เลยขอลาไปก่อนในช่องนี้นะ
อ๋อโอเคขอลาไปก่อนนะคะแล้วติดตามชมกับ EP ใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ แล้วก็ตรงนี้ด้วยปะปื้ดึงแล้วก็วางไปที่แบงค์
ตอนนี้นะครับมอสก็ถ่ายฉากกลางคืนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือไปฉากต่อไปแต่ว่ามันมีคนนอนหลับนะฮะซึ่งเขาคนนั้นก็คือ ซึ่งบอกว่าจะมาดูแลเห็นเขาดูแลไหมครับเขานอนทั้งวันครับวันนี้ทุกคน นั่นแหละก็ไหวเขานอนไปนะความสุขของเขาก็ผมให้ได้ ไปต่อครับ
อีกเยอะเลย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 อ่ะพอตรงนั้นอ่ะปิดไปแล้วปิดไป
เราถอยหลังครับ
ปิดเลยปิดเลยปิดเลย
โอเค
ตอนนี้เราเลิกกองแล้วครับทุกคน พี่ครับเป็นไงเลิกกองแล้ววันนี้
ก็สนุกดีนะคะยังอยากถ่ายได้อีกนะอีก10ซีนก็ไหวค่ะ
ผู้กำกับเป็นไงฮะวันนี้
สุดยอดมากครับ
อ๋อแค่นี้เหรอ
ไม่มีอะไรเครียดมาก ร้อนเลย คือต่อไป
คือต่อไปอีก
อะไรต่อ ไม่เป็นไงถามตัวเองสิเป็นไงบอกเล่าให้ฟังหน่อยวันนี้ทำงานวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็ ขาหักแล้วก็
เลยเหรอ
แล้วก็ตัดขาเพราะว่ากินชาไข่มุก100 แก้ว
หวานหวานตัดขา
ใช่ครับ
ก็วันนี้เป็นวันแรกของคุณมอสนะคะเขาก็พยายามเต็มที่และเขาก็เก่งมากนะคะยังไงก็ฝากติดตามดูด้วยนะ
คุณโฟงเป็นไงบ้างครับวันนี้คิวแรก
ปวดเข่า คานทั้งวันเลยวันนี้
ไม่ต่างกันนี่วิ่งทั้งวัน เป็นไงสนุกไหม
สนุกมาก
รู้สึกยังไง
ชอบอ่ะรู้สึกว่าเราทำออกมาได้ดีในแบบของเราแหละ
ทำอีกไหม ต้องทำอยู่แล้ว
วันนี้ขอกลับไปนอนวันนี้ขอกลับไปนอนดีกว่า
มีคนหลุดกรีดด้วยนะใครไม่รู้
เอ้า
มอส กรีดแน่เลย
พี่แหละ โอเคพี่ฟงนะครับรับบทเป็นอะไรพี่
ภาคนะบริการของคุณใหญ่นั่นเอง
โอเคครับ
สวัสดี
ครับพี่เจ
พ่อหนุ่มมังกรของเรา
เป็นไงวันนี้คิวแรก
เรียกว่าใช้ร่างกายกับคุณภาคเราได้เต็มที่มากตอนนี้
คุณมาสายนะ
เสียงแหบ
แต่คุณมาสายนะมาเที่ยงมาบ่ายมาเย็น ผมมาแต่เช้าผมไม่บ่นเลยสักคำนะฮะ
เฮ้ยภาคมาช่วย
อะไรครับ
พวกคุณมา
ช่วย ไม่ก็คิวเรานั้น
4 โมง
4 โมงไง
ผมต้องตื่นตี 4
เห็นน้องในตอนรีบนะแบบแต่เช้า
ใช่
สู้
วันนี้เรามาถ่ายเพราะใคร
เอ๊ะ เอ๊ะเพราะใครเอ้าแอบถ่ายเพราะผมละ
เกี่ยววันนี้รถติดมีรถติด
โอเคพี่เจรับบทเป็นอะไรฮะ
เป็นพงษ์ครับคุณพงษ์ครับ
ก็คู่กับคุณภาค
ของคุณภาควันนี้เรียกได้ว่ากลัวผีจนแสบคอ
อุ้ย spoil เขาเหรอ
อุ้ย5 4 3 2เรียกได้ว่าแสบคอไปหมดนะฮะ
ใช้เสียงเยอะ
ทุ่มเททุ่มเท
โอเคฮะ งั้นไว้ไปดูตัวจริงฮะทุกคน
เย้
ลาไปก่อน งั้นขอลาไปก่อนนะฮะทุกคน อ้าวตื่นแล้วเหรอโอ้โหอะไรเนี่ยตั้งแต่เขาถ่ายจนเลิกกองก็ยังหลับยังนอน
จริงตั้งแต่เช้าอ่ะ
จริงเนาะพี่มีไม่ดูแบบบอกว่าจะมาดูแลแต่งงนะเหมือนกัน
ไม่จริงไม่จริง
โอ้โห
บอกจะมาดูแลน้อง
จริง นี่ผู้กำกับยังพูดเลยเนี่ย จบปะพี่
ตัดภาพไปที่ภาพแรกครับเช้า
ตัดภาพไปที่ตอนนอนฮะ
แล้วตัดภาพมาที่เมื่อกี้ ก็นอน
อยู่เหมือนกัน
ตื่นแล้วเหรอ
ตื่นแล้ว
คุณแบงค์เขาเข้าซีนได้แบบสุดยอดมากเลย
อ๋อไม่ได้เข้าฮะนอนทั้งวัน
มันเป็นซีนนอน
อ๋อ
เขาทำงานของเขาได้ดีคุณไปปักปั๊มเขาหรือเปล่า
คุณนอนได้ดีนะวันนี้โอเคทุกคนปล่อยเขาไปนอนต่อดีกว่านะครับสวัสดีครับคุณเบลเป็นไงบ้างครับวันนี้
โอ้สนุกมากดุเดือดเผ็ดมันสุดๆวันนี้ บอกเลยนะคะว่าแซ่บจริงๆนะคะในซีนอยากให้ฝากติดตามนะคะทั้งมอนแล้วก็พี่แบงค์นะคะ
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะ Happy Birthday คนเขียนบทมังกรกินใหญ่ของเรานะครับทุกคนไปครับ
รถมีดับไปหนึ่งอัน
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อ๋อวันเกิดของ The Boy ครับผมเป็นผู้เขียนบทมังกรกินใหญ่นะครับถ้าเกิดเรื่องนี้ชอบไม่ชอบยังไงสามารถที่จะติชมได้เลยนะครับ
คนนี้
รอเล่นรอเล่นรอเล่นอ่ะมีความสุขเฮงเฮงเจริญก้าวหน้าหน้าที่การงานที่ตัวเองใฝ่ฝันตั้งใจไว้นะ
ขอให้มังกรกินใหญ่ออกมาปังๆมีคนติดตามเป็นล้านเลย
เฮ้ยมันต้องมากกว่า
ชื่นชมด้วยได้ไหม
ทั่วโลกมันต้อง
10 ล้าน
10 ล้าน
ต้อง100 ล้าน
โอเค100 ล้านจบ
เลยพรหน่อยไว้พรพร้อมกันเลยหนึ่งสองสาม
Happy birthday นะครับ ให้พร้อมกันแล้วไงก็ Happy birthday นะครับก็ขอให้มีความสุขมากๆขอให้ปีนี้เป็นปีของ The Boy นะครับแล้วก็ขอให้ คิดอะไรก็สมปรารถนานะครับแล้วขอให้ มังกรกินใหญ่ ดังๆของพูดแล้วเข้าตัวเองอีก
เหมือนกันครับ
เราเล่นง่ายนะ
ฟงมีไหมฟงอยากไปพรอะไรไหม
เฮงเฮงรวยๆฮะซินเจียยุอีซินนี้ไว้
เจต้องส่งสวัสดีปีใหม่ไทยแล้วถ้าเขาซินเจียมา
สวัสดีวันลอยกระทงนะครับ
เรียบร้อยได้เลย
โอเคเป่าเป่า Happy birthday to you เฮ้ยดับดับว่ะดับดับ
ช่วยดับหน่อยครับทุกคน
ขอบคุณมาก
สุดหล่อ
ทุกคนครับหลังจากที่ผ่านคิวแรกไปแล้วก็ได้กลับบ้านเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับแล้วก็มีคนนะฮะผู้จัดการของเรามารับนะครับเพราะว่าพี่แบงค์ไปถ่ายวันนี้เหนื่อยเนาะ
เหนื่อย
วิ่งเหนื่อยเลยอะเนาะ
ฉันวิ่งทั้งวันเลยวันนี้
ฉันมีคนวิ่งเธอวิ่งถ่ายสักนิดก็เลยจะไปร้านนวดนะครับผมก็มีคนมารับแล้วนะ
ผู้จัดการสุดหล่อสุดสปอร์ตใจดีที่สุดในโลก
มาเลี้ยงนวดเรานะครับเพราะคนเรา
แทนไปหาเขาด้วย
อ๋อนี่
<laughs> ที่จะบอกว่ามอสอะเคยนวดกับแบงค์แล้วครั้งหนึ่งโดยพี่เฟิร์สพาไปเหมือนกันตอนนั้น
แล้วครั้งนั้นเป็นครั้งแรกเหมือนกันอันนี้ครั้งที่สอง
ร้องเหมือนจะตายตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่
ห้วยขวาง
ห้วยขวางนะครับก็จะบอกว่าห้วยขวางเป็นแหล่งแบบของกินที่มีตลอดทั้งคืนเลยแล้วก็นอกจากของกินแล้วก็จะมีพวกร้านนวดเยอะมากนี่นะฮะ StarHunter Team ตอนนี้นะครับกำลังนั่งรอ คิวนวดอยู่ตอนนี้คิวยังไม่ได้นะครับตอนนี้ก็ได้เตียงแล้วนะครับ นี่นอนอยู่ ฮอต
เป็นไง
อะ
เป็นไง
อันนี้แค่เริ่มต้น begin feel begin ยังไม่ advance
โอเค
เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งวันนี้เรา challenge กันก็คือมอสปกติเราเจ็บมากเพราะฉะนั้นวันนี้เรา challenge ด้วยการที่ เธอต้องเล่นเกมกับฉัน
โอเค
ในโทรศัพท์
โอเค
เราต้องชนะด้วย
โอเค
ถ้าชนะก็แปลว่าผ่าน challenge
จบ
โอเค
advance แบบแรง วันนี้เปลี่ยนคนร้องแล้วฮะ ไม่ใช่มอสแล้วนะ สู้ๆนะ
นวดเสร็จเรียบร้อยเปลี่ยนชุดนะครับก็ กำลังเดินกลับนะครับ เฮ้ย
ขออธิบายนะครับทุกคนตะกี้ร้านนวดคือเรานวดไป1 ชั่วโมงนะฮะ
ใช่ราคา200 บาทต่อคนนะครับแล้วก็เราก็ให้ทิปนะครับกับ หมอนวดด้วยคนละ50 บาท
5,000 บาท
50 บาทใช่เสร็จปุ๊บพี่เฟิร์นก็บอกว่าตรงนี้มีของกินเยอะมากเลยเดี๋ยวเราไปเดินดูว่ามีอะไรกินบ้าง
ไปครับ
ดูกันเลยครับส่วนพี่เฟิร์นหิวสุดเลยเดินนำละ
เอาอีกไหม
อร่อยเหรอ
อร่อยนะคะ
ตอนแรกสั่งไม้เดียว
ขายมากี่ปีแล้วนะครับ
ขายมาตั้งแต่ปีอะไรอ่ะ25 25โทษที2555ใช่ไหม โทษที
ใครอยากกินนะครับนี่เจดาไข่ข้าวนะครับ ไข่ข้าว25 บาทอะไรเธอลูกชิ้น10 บาท โทรนี่เลยตืด พอกินเสร็จก็เหมือนเดิมเราต้องมูเตลูองค์พระพิฆเนศเขาบอกว่าช่วยในเรื่องของความสำเร็จอะไรเงี้ยก็ขอให้มังกรกินใหญ่ปังๆดังๆถือว่าเป็นคิวแรกของมอสด้วยก็ขอให้ เขาเรียกว่าอะไรอะแสดงออกมาได้ดีแล้วก็คนชอบ เธอขออะไรอะ
มอสก็ไหว้พระราหูก่อนเลยคือมอสเกิดวันพุธกลางคืนก็ต้องไหว้พระราหู ก็ไหว้เสร็จปุ๊บก็ไหว้พระพิฆเนศต่อขอพรอะไรเงี้ยให้ร่างกายแข็งแรงให้คนแบบเอ็นดูเราแล้วก็ให้เราทำทุกอย่างประสบความสำเร็จ
แต่ตอนนี้ร้ายมากใช้ผู้บริหารในการถือกล้องให้เรา
แล้ว ก็
เกรงใจมากแค่นี้แหละครับ
สวัสดีครับทุกคนหลังจากเมื่อคืนนะครับก็ฟุบหลับไปเลยนะฮะก็วันนี้ก็มาดูพี่แบงค์บ้างนะครับเมื่อวานดูมอสไปเนาะมาดูคุณใหญ่นะครับเขาเป็นเศรษฐีนีก็ว่าบ้านเขาเนี่ยจะใหญ่โตขนาดไหนแล้วก็จะเป็นยังไงนะครับเอ้า
อะไร
แอบยืนดูตรงนี้
มายืนดูว่าทำอะไร ทำไมจะให้ฉันดูบ้านเหรอ แต่คลิปนี้มันยาวแล้ว เดี๋ยวไปดูคลิปหน้าดีกว่า
เอ้าเหรอ
พอบ้านฉันใหญ่มากอลังการเฮ้ยอย่าเพิ่ง spoil เดี๋ยวไปดูคลิปอย่าเพิ่ง spoil เดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปว่าบ้านผมนะครับ จะอลังการสมชื่อไหมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเอ้ย
โอเคครับทุกคนก็ไว้ไปดูคลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย